มอนสเตอร์กับดักตัวใหม่ ทำไมมันน่ารักขนาดนี้กันล่ะเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ มีการ์ดแค่ ห้า ใบที่เป็น สี่ สาวของซีรีส์ที่มีชื่อว่า อาร์กอสตาร์ ครับผม ซึ่ง อาร์กอสตาร์ นะครับจะเป็นการ์ดใหม่ที่มาในแพ็กการ์ดของ Supreme Darkness ซึ่ง Supreme Darkness ก็เพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้นี่เองเนาะและทีนี้ในนั้นเนี่ยนอกจากพวกการ์ดของอัปเดตเก่าๆแล้ว ผมก็ได้เห็นการ์ดซีรีส์ใหม่อย่าง อาร์กอสตาร์ เหล่านี้ด้วย ซึ่งความน่าสนใจต่อไปอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าก่อนนั้นเนี่ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับมอนสเตอร์กับดักไปแล้ว ซึ่งมอนสเตอร์กับดักเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบว่าการ์ดกับดักต่อเนื่องที่กลายไปเป็นมอนสเตอร์ได้ ตอนแรกที่ผมเห็นชุดการ์ดของในคลิปนี้ก่อนเลยนะ มันมีแบบว่าตัวผู้หญิงผู้หญิงที่อยู่ใน artwork อย่างเงี้ยซึ่งเป็นแบบว่าสาวน้อยน่ารักดีอะไรแต่ดูไปดูมาเอ้ามันเป็นมอนสเตอร์แค่ตัวเดียวนี่หว่า แล้วก็เอ้าอีกทีหนึ่งพอดูลึกไปอีกนิดนึงนะครับก็เห็นว่าอ๋อไอพวกสาวๆที่อยู่ในการ์ดกับดักต่อเนื่องเหล่านี้มันเป็นมอนสเตอร์กับดักครับผมเออซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ โดยมีแค่ห้าใบแบบนี้คงจะเอาไปเล่นเฉพาะพวกมันไม่ได้นะครับคงต้องมีการใส่การ์ดใบอื่นเสริมเข้ามาเนาะเดี๋ยวใครฟังแล้วมีไอเดียการเล่นอะไรยังไงค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็ได้ คราวนี้ก็มาเลยครับผมเริ่มที่การ์ดใบแรกเลยครับการ์ดมอนสเตอร์เพียงใบเดียวของคลิปนี้นะครับนั่นคือ อาร์กอสตาร์ แอดราแห่งมงกุฎเกียรติยศครับ อาร์กอสตาร์ แอดราแห่งมงกุฎเกียรติยศเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับโอ้โหเป็นแม่สาวที่แบบว่าพลังโจมตีป้องกันสูงมากเลยนะครับสำหรับมอนสเตอร์เลเวลสี่แบบนี้เนาะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับมีอยู่ สาม อย่างนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็คือใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งถ้าบน field ของเรามีการ์ดกับดักต่อเนื่องอยู่ปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเรารีมูฟออกจากเกมนะครับแล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวบน field แล้วก็ทำให้พลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นกลายเป็นศูนย์ไปจนกว่าจะจบ turn ครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บใน turn นั้นถ้าเกิดว่าเราจะมีการใช้งานการ์ดกับดักต่อเนื่องอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ใดๆมาใส่การ์ดกับดักต่อเนื่องของเรานั้นได้ครับและเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกรีมูฟออกจากเกมไปเมื่อไหร่ให้เราเลือกการ์ดกับดักต่อเนื่องติดชื่อ อาร์กอสตาร์ จากใน deck หรือจากบนมือก็ได้นะครับเลือกได้หนึ่งหรือสองใบเอามาวางหงายหน้าบนโซนเวทกับดักบน field เราได้เลยครับโดยที่ว่าการ์ดกับดักต่อเนื่องติดชื่อ อาร์กอสตาร์ ที่เราเอามาวางนั้นนะครับจะต้องไม่ใช้ชื่อซ้ำกันนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ อาร์กอสตาร์ Home Stadium ครับ อาร์กอสตาร์ Home Stadium เป็นการ์ดเวทมนต์ field ซึ่งการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้เอฟเฟกต์มีอยู่ สาม อย่างครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับ turn ละครั้งเราสามารถจ่าย life point หนึ่งพัน นะหลังจากนั้นเลือกการ์ดติดชื่อ อาร์กอสตาร์ หนึ่งใบจากในสุสานหรือจากที่ถูก remove ออกจากเกมนั้นนะครับเอาการ์ดหนึ่งใบนั้นนะเพิ่มขึ้นมาบนมือได้เลยตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามีการ์ดกับดักต่อเนื่องบน field ของเราถูกอัญเชิญจากโซนเวทกับดักขึ้นไปบน monster zone แบบพิเศษปุ๊บให้มอบความเสียหาย ห้าร้อย point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับอัญเชิญทีหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งกระตุ้ม ห้า ร้อย อัญเชิญอีกทีนึงอีกฝ่ายก็ตู้มห้าร้อยอย่างนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่รอดูได้เลยว่าไอ้พวกมอนสเตอร์กับดักของซีรีส์เนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์การแบบว่าไปอยู่บน monster zone แล้วกลับมาโซนเวทกับดักได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีเอฟเฟกต์แล้วนั้นนะถือว่านี่ก็จะเป็น combo การมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างรุนแรงมากแล้วตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้เลยนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ติดชื่อ อาร์กอสตาร์ของเราที่ถูกรีมูฟออกจากเกมอยู่แล้วหลังจากนั้นเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักต่อเนื่องที่เป็นมอนสเตอร์อยู่บน monster zone ของเรานะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นเอฟเฟกต์จะไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn ครับและคราวนี้ก็จะมาดูการ์ดกับดักต่อเนื่องสามใบนะครับผมที่อยู่ในซีรีส์นี้การ์ดกับดักต่อเนื่องใบแรกเลยครับผมอัลกอสตาสทิวเดลอัศนีสีม่วงครับอัลกอสตาทิวเดลอัศนีสีม่วงเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ดังนี้ครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบบน field ของเราพลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้นห้าร้อยตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ turn ละครั้งทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบหลังจากนั้นการ์ดใบนี้จะกลายเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ถูกอัญเชิญไปบน monster zone ของเราแบบพิเศษนะครับซึ่งอันนี้ด้วยความเป็นมอนสเตอร์กับดักเขาก็ต้องเขียนกำกับไว้อยู่แล้วว่ามันเป็นมอนสเตอร์ก็จริงแต่มีคุณสมบัติเป็นการ์ดกับดักด้วยอันนี้ก็ต้องระวังพวกการ์ดที่มันเอาไว้แก้ทางการ์ดกับดักได้ด้วยนะครับโดยที่ว่าเจ้าทิวเดลตัวนี้นะเมื่อกลายเป็นมอนสเตอร์แล้วมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกัน สองพัน กันเลยทีเดียวครับและเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงไปบน field ในฐานะมอนสเตอร์เสร็จแล้วนะครับผมเรายังจะสามารถเลือกการ์ดติดชื่ออัลกอสตาหนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ด้วยและด้วยการที่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์กับดักที่มีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ที่ว่านั้นก็คือใช้งานได้ใน turn เราหรือ turn ของอีกฝ่าย turn ละครั้งนะครับเอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ที่โซนเวทกับดักของเราในสภาพหงายหน้าครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะว่าเอฟเฟกต์ที่หนึ่งมันใช้เพิ่มพลังโจมตีมอนสเตอร์เผ่านักรบของเราได้ใช่ไหมแล้วทีนี้พอมีเอฟเฟกต์นี้ปุ๊บก็หมายความว่ามันจะไปล้อกับการ์ดเวทมนต์ field เมื่อกี้นะครับที่ว่าพอมีการอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในฐานะมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องได้รับความเสียหายห้าร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวทมนต์ field แล้วก็การ์ดกับดักต่อเนื่องเหล่านี้ใช้กันให้ช่ำๆกันได้เลยทีเดียวนะแล้วทีนี้การ์ดใบต่อมาอัลกอสตาเอเทโอมือปราบมังกรครับอัลกอสตาเอเทโอมือปราบมังกรเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้ก็คือว่าเมื่อมันหงายอยู่บนโซนเวทกับดักนะครับมอนสเตอร์เผ่านักรบของเราจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็จะมีความเป็น pattern นะก็คือ turn ละครั้งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน monster zone แบบพิเศษได้โดยตัวมันก็จะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่เป็นธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกันแปดร้อยนะครับซึ่งในตอนที่เราอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษนะครับถ้าตอนนั้นเรามีมอนสเตอร์ติดชื่ออัลกอสตาที่ถูกรีมูฟออกจากเกมอยู่เรายังจะสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บน field เอากลับขึ้นมือได้ด้วยครับแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์พ่วงมานะครับในฐานะมอนสเตอร์เอฟเฟกต์นะว่า turn ละครั้ง turn เราหรือ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ครับเอาการ์ดใบนี้ไปวางหงายหน้าบนโซนเวทกับดักของเรานั่นเองครับผมและการ์ดต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผมอัลกอสตา คาปาเน่หงเหินครับอัลกอสตาคาปาเน่หงเหินเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าเมื่อมันหงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักมอนสเตอร์เผ่านักรบบน field ของเราจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือว่า turn ละครั้งถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าที่ monster zone มีการ์ดกับดักต่อเนื่องหงายอยู่เราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษในฐานะ monster effect ได้นะครับโดยที่ว่าตัวของคาปาเน่จะเป็น monster effect ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับโดยที่หลังจากเราอัญเชิญเสร็จแล้วถ้าตอนนั้นเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Augustas ที่ถูกรีมูฟออกจากเกมอยู่เราจะสามารถฟื้น life point ได้ ห้าร้อย ด้วยครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็เหมือนเดิมครับผมใน turn เราหรือ turn อีกฝ่ายหนึ่ง turn ละครั้งเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน monster zone กลับมาวางหงายหน้าที่โซนเวทกับดักของเราได้นะซึ่งการ์ดกับดักต่อเนื่องที่เป็นมอนสเตอร์กับดักของเจ้าพวกอัลกอสตาเหล่านี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันมี pattern ของมันเนาะไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับแต่ว่าแต่ละตัวก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปบางตัวแบบว่าเป็นการ์ดกับดักที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ได้บางอันก็เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องที่ทำให้มอนสเตอร์ของเราไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่โยงไปยังเรื่องมอนสเตอร์เผ่านักรบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นอย่างหนึ่งแล้วว่าเราสามารถที่จะเอาไปใช้กับพวกมอนสเตอร์เผ่านักรบตัวอื่นได้ด้วยซึ่งสมมติเราเล่น deck นี้เลยนะครับผมเราใส่การ์ดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างละสามใบเราก็ได้แล้วสิบห้าใบใช่ไหมอ่าที่เหลือยี่สิบห้าใบก็ไปหาการ์ดเพิ่มเสริมเติมแต่งกันมาเองนะครับว่าจะเลือกเล่นสไตล์ไหนดีให้มันเหมาะสมกับธีมของเจ้าพวกมอนสเตอร์เหล่านี้นะครับธีมที่ว่านี่คือเป็นธีมของพวกแบบว่าเอฟเฟกต์ที่เชื่อมโยงกันก็ได้อย่างนี้เนาะหรืออย่างเช่นเป็นพวกแบบว่ามอนสเตอร์เผ่านักรบที่สามารถเอามา combo ด้วยกันได้อันนี้ผมว่าก็น่าสนใจดีครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างเห็นเอฟเฟกต์ของมันแล้วมีไอเดียอะไรยังไงว่าน่าจะเอาไปเล่นในเชิงไหนกันได้บ้างอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Argostar เนี่ยมันยังเป็นการ์ดใหม่อยู่เหมือนกันนะครับออกมากับ Supreme Darkness ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมหรือไม่นะครับแต่ถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกันแต่ว่าวันนี้ก็ให้เป็นงานกรุยทางไว้ก่อนสำหรับซีรีส์นี้นะครับว่าเออมันก็มีการ์ดซีรีส์ที่น่าสนใจแบบนี้ซึ่งถ้ามันออกมาเร็วกว่านี้นะครับมันก็คงได้ไปอยู่ในการ์ดมอนสเตอร์กับดักที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเพราะจำได้ว่าคลิปปิดโปรเจกต์ของมอนสเตอร์กับดักนั้นนะผมก็พูดไว้เหมือนกันว่าถ้ามีพวกมอนสเตอร์กับดักตัวใหม่มันก็คงจะมีโอกาสได้มาออกในจักรวาลการ์ดในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วมันก็ได้มาออกในรูปแบบนี้จริงๆเนาะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ